โคมไฟ UFO โซล่าเซลล์รุ่นนี้ตากฝนได้ เปิดปิดอัตโนมัติ สว่างยันเช้า แล้วเปิดได้ 3 แสงในโคมเดียวนะครับ นี่คือแสงสีขาว เน้นความสว่างเปิดแสงสีขาวเลย หรือชอบแสง warm ๆแสงสีเหลือง เน้นบรรยากาศตกแต่งก็เปิดแสงสีเหลืองได้นะครับผม ดื่มด่ำบรรยากาศลมหนาวสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนแนะนำแสงนี้ หรือชอบโทนแสงกลางๆ เลือกแสงผสม cool white ได้นะครับผมแสงไม่ขาวเกินไม่เหลืองเกิน เหมาะกับการนั่งเล่นอ่านหนังสือ แนะนำแสงผสม cool white แสงนี้ครับ ในคลิปนี้เป็นตัวขนาดท็อปสุด 400 วัตต์นะครับ จะได้บอดี้เกรดผสมพลาสติกผสมอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานตากฝนได้ LED เม็ดใหญ่ 272 ดวง แบตเตอรี่จุกๆไปเลย 4 ก้อน 20,000 มิลลิแอมป์วัตต์แท้ แบตเตอรี่แท้ พร้อมกับสายไฟยาว 10 เมตรนะครับ ในกล่องมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมติดตั้งไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ติดตั้งส่องสว่างได้ทุกที่เลย ภายในได้ทุกห้อง ภายนอกก็ได้ตากฝนได้ สว่างปลอดภัยไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาทรับประกันให้ 1 ปี พิกัดตะกร้าครับผม